เอาละครับ กลับมาพบผมอีกแล้วครับ ผมกับ Channel beachboy EP ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปิด กล่องเกลือนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเปิด แบบได้ของแน่นอนนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 1,000 กว่าเจม แต่ผมจะเปิด 3 ครั้งแล้วผมจะเปลี่ยนแนวนะครับ เห็นของในนี้แล้วมันแบบ ทนไม่ไหวจริงๆ กิจกรรมก็กำลังจะหมดแล้วครับ ต้องรีบ อาจจะได้ของแรตอนท้ายก็ได้ ผมเปิด 3 ทีนะครับ แล้วผมจะย้ายแนว มาครับ โอเคครับ 3 กล่องแรกเดี๋ยวผมย้ายแนว เดี๋ยวผมไปไวเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาชมกันนาน เอาละครับ นี่คือผลประกอบการที่ได้มาจากการเปิดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอซื้อพวกนี้เอาไปเทิร์นเป็นเพชรเพื่อมาเปิดใหม่ก่อนเลยแค่ 4 กล่องเท่านั้นเพื่อจะได้ของเดอะบ้าบนะครับ โอเค ไปเลย
A few moments later.
โอเคครับผม กลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้มีเพชรอยู่ประมาณ 409 เพชรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดต่อเลยครับ อีกแค่ 4-5 กล่องเท่านั้น ไปเลยครับ ที่เจาะคอสตูม 2 อันติด โรยเละครับ โรยเละอย่างนี้ ไปต่อ ไปต่อครับ ไม่ไหวอันนี้ ถั่ว ลบให้ไว ไปล้างไม่ดีนะครับ ถั่วนี้เราต้องลบเลยนะครับ โอ้โห ยาสัตว์นะครับ เหมือนลางจะไม่ดี แต่ก็ เอาแล้ว มาแล้วครับ ได้ Critical Ring บวก3นะครับ My God นี่ถือว่าแรใช้ได้นะครับ ถึงจะหวังสร้อยเพนบวก7ก็เถอะ ไม่แย่นะครับ สำหรับวันนี้ มันเพิ่มมาน้อยเดียวครับ แต่ว่าคนมีตังค์เขาก็ซื้อกันนะ แต่ผมไม่มีผมคงจะขายแดกก่อนนะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมว่าไม่เกลือ เดี๋ยวพาไปเช็คราคา นี่ 200 กว่า M มีคนขาย 355 ด้วยครับ ไม่รู้มันจะออกไหม ถือว่าไม่แพง รวมๆที่ขายได้ผมว่าน่าจะคุ้ม 1,000 เพชรแน่นอนนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆอยากลองเสี่ยงโชค แบบผมลองได้ สูตรนี้ได้แน่ โอเคครับผม วันนี้ beachboy ขอลาไปก่อน เจอกัน EP ต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณมากครับ บาย